มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน บิ๊กแป๊ะ อดีตผบตร.บวชแล้ว หลังเกษียณอายุราชการ ถือเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะคะ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ เมื่อวันที่ สอง ตุลาคม ผู้สื่อข่าวรายงานว่าชาวโซเชียล แห่อนุโมทนาบุญ เมื่อได้เห็นภาพพลตำรวจเอก จักรทิพย์ ชัยจินดา อดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ หรือผบตร.ซึ่งเพิ่งเกษียณอายุราชการ ได้บวชเป็นพระสงฆ์แล้วค่ะ โดยเรื่องนี้นะคะ เพจ Facebook Police Thailand ระบุว่าอดีตผบตร.พลตำรวจเอก จักรทิพย์ ชัยจินดา บวชเป็นพระสงฆ์แล้วค่ะ ภายหลังเกษียณอายุราชการ เมื่อวันที่ สามสิบ กันยายนที่ผ่านมา ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ ทางนี้นะคะ ทางทีมงานมดข่าวพาเพลินเอง ขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณ Police Thailand และขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ